ไม่แปลกใจชาติล่มจมค่ะ กรรมของคนเขมรไฟฟ้าไม่พอจะใช้ ยังแอบโกงมิเตอร์ หัวหมอลอบใช้ฟรีรัฐบาลขาดรายได้ชาติล่มจมค่ะ หลังเขมรสุดมั่นหน้าบอกว่าไม่ต้องการไฟฟ้าจากไทยแล้ว ไทยก็ดำเนินการตัดไฟทันที รวมทั้งบริเวณบ้านหนองจานด้วย แต่ว่าที่ยังเห็นคนเขมรมีไฟใช้นะคะ เพราะว่าไปพ่วงจากที่อื่นมา ตอนนี้เขมรนำเข้าไฟจากเวียดนาม และขอต่อพ่วงมาจากลาว ยอมจ่ายในราคาที่แพงขึ้น แต่เพื่อความอยู่รอดต้องจำยอมไปก่อน เพื่อรอเขื่อนแห่งใหม่ที่กำลังสร้างวางแผนจะปั่นไฟฟ้าใช้เอง ล่าสุดความเป็นอยู่ของคนเขมรกำลังเข้าตาจน แรงงานจำนวนมากไม่มีงานทำ ชาวบ้านก็มีเงินไม่พอใช้ขโมยโจรฉกชิงวิ่งราวก็เยอะขึ้น และก็เป็นครั้งแรกๆที่สื่อของเขมรกล้ารายงานข่าวว่าเริ่มมีโจรวัยรุ่นดักปล้นชาวบ้านตอนกลางคืน เป็นพวกเด็กแว้นซะส่วนมาก อีกทั้งถนนทางหลวงที่กลางคืนสุดเปลี่ยว ก็มีโจรดักปล้นชาวบ้านเช่นกันค่ะ และที่น่าอนาจใจกว่านั้นก็คือไฟฟ้าของเขมรสามวันสี่วันดับบางครั้งนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะแจ้งตัดไฟทั่วเมืองเพื่อเดินระบบใหม่ เพราะการซื้อจากแหล่งอื่นไม่เสถียรเท่าไฟฟ้าไทย แต่เขมรประกาศแบนไทยเองเลยต้องรับสภาพซ้ำร้ายค่ะ ก็มีแรงงานชาวบ้านหลายร้อยหลังคาเรือนหัวหมอ ดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าให้เสียเงินน้อย แต่ได้ใช้ไฟเต็มที่ บางบ้านใช้ไฟฟรีแต่รัฐบาลต้องแบกภาระอ่วมไม่มีรายได้ค่ะ โดยการไฟฟ้ากัมพูชาระบุว่ามีการดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้ามากกว่าร้อยเครื่องในชุมชนดังทองจังหวัดกำปอด โดยมีมิจฉาชีพดัดแปลงมิเตอร์เพื่อให้ปริมาณไฟฟ้าที่ใช้ต่อเดือนต่ำกว่าปกติ การไฟฟ้ากัมพูชาพบว่ามิเตอร์ไฟฟ้ามากกว่าร้อยเครื่องในพื้นที่ข้างต้นถูกดัดแปลง ปัจจุบันการไฟฟ้ากำลังสืบหาตัวคนทำและก็จะดำเนินคดีตามกฎหมาย ดังนั้นการไฟฟ้ากัมพูชาจึงขอเรียกร้องให้ผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ข้างต้นช่วยและให้ความร่วมมือกับผู้ประกอบการไฟฟ้าและหน่วยงานที่มีอำนาจในเรื่องนี้ อีกทั้งก็เรียกร้องให้ผู้ใช้ไฟฟ้าทุกคนโปรดงดสัมผัสหรือดัดแปลงการอ่านมิเตอร์ เนื่องจากเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะก็ไม่รู้นะคะว่าเมื่อทางการขอความร่วมมือขนาดนี้แล้วคนเขมรจะทำได้หรือไม่ เพราะว่านับวันค่ะยิ่งอดอยากอะไรทำเพื่อปากท้องได้ก็ต้องทำ รัฐบาลเนี่ยก็ไม่ดูแลประชากรให้ดีจนเกิดแต่เรื่องมีเรื่องมีราวไม่เว้นแต่ละวันนะคะ นับวันประเทศเนี่ยก็ยิ่งถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ
ล่าสุดกัมพูชาไม่ง้อไทยนะครับ ส่งเจ้าหน้าที่ไปตัดสายไฟไฟฟ้าที่ส่งจากฝั่งไทยไปปอยเปตนะครับ โดยเริ่มตัดเนี่ยตั้งแต่กลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อเช้าที่ผ่านมาครับ ส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยบางจุดในปอยเปตเนี่ยไฟฟ้าไม่เสถียรต้องใช้เครื่องปั่นไฟครับ แต่ว่าพวกคาสิโนใหญ่ๆ ตอนนี้สามารถใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติครับ ส่วนทางการไทยก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ก็คือใช้มาตรการห้ามคนไทยไปทำงานในบ่อนคาสิโน ไปทำงานในบ่อนพนัน ไปทำงานใน สถานบันเทิงนะครับก็คือห้ามคนไทยข้ามไปโดยเด็ดขาดแต่ยังสามารถที่จะเดินทางกลับจากปอยเปตเนี่ยมาที่ฝั่งไทยได้นะครับและก็ขอความร่วมมือคนไทยถ้าเกิดว่าอยู่ครบเจ็ดวันตามที่กัมพูชากำหนดแล้วก็ขอให้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการเข้าออกนอกราชอาณาจักรถูกต้องตามกฎหมายครับ